เป็นไงครับ Switch Off Run <laughs> โอ้โห สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมไม้นะครับ วันนี้ก็นี่พามาดูเจ้าเป็น YZF-R3 ตัวนี้เป็นโฉมที่2ครับ จะสไตล์คล้ายๆกับ R6 นะครับ ทรงคล้ายๆ R6 สวัสดีครับ
ดีครับ
ครับ วันนี้อยู่กับน้องแซกอีกแล้วนะครับ อุ้ยแซก คันนี้ตั้งแต่ไปถ่ายด้วยตอนไหนนะ
2 ปีแล้ว
2 ปีแล้วเนาะ
ใช่2 ปีแล้ว
2 ปีคือเดิมๆเลยนะครับ
เดิม
เดิมๆคลิปนั้น แบบอยู่ดีก็เป็นแสนวิวเฉยเลยนะ
ๆใช่
มันถือว่าน่าสนใจมากครับ คนชอบ
ใช่
R3 ถือว่าเยอะมาก ที่เป็นโฉมเหมือน R6 นี้นะครับ น้องเอามารีวิวแบบ ผมก็ว่าถ่ายเล่นๆดีกว่ากับน้องรถน้องสวยดีอย่างเงี้ย สีดำล้วนเลยนะตอนแรก แต่ล่าสุดเป็นไงครับ นี่ น้องทำสติกเกอร์ใหม่นะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็น
เวน
สไตล์ของน้องเองเลย
Venom
เป็น Venom ใช่ไหมแซก
ใช่
เป็น Venom นะครับ ก็คือ เป็น anti-hero anti-hero ของมาเวลใช่ไหมมาเวลเนาะมาเวล
มาเวล
ที่เป็นคู่ปรับกับสไปเดอร์แมนนะครับโอ้โห
ใช่
เดี๋ยวมาดูลายกันก่อน นี่ เป็นลายสีแดงนะ Venom ลายสีแดง ให้ดูรอบๆนะครับ ชึบชึบชึบ เฮ้ยข้างหน้านี้มันเหมือนลายสไปเดอร์แมนเลยแซกใช่ไหม
ใช่
เนี่ยเหมือนเป็นสไปเดอร์แมนเนาะ
สไปเดอร์แมนไอ้แมงมุม
ไอ้แมงมุมโดน Venom กำลังจะกลืนกินประมาณนั้นครับ อุ้ยบางโคลนหน้ามัน เหมือน R1
<laughs> อาวัน
เหมือน R1 ใช่
กัน พวกเศษอะไรกระเด็น
ก็คือโดนก็โดนแค่สติกเกอร์
ใช่
ไม่โดน พวก fairing บางโคลนเนาะ
ใช่
ก็ดูครับ อันนี้น้องไปทำสีล้อแม็กด้วยนะครับต้องบอกก่อนว่าน้องทำสีแม็กไปหลายรอบมากแช็คตอนแรกสีอะไร
สีทอง
สีทอง
สีแล้วก็กลับมาเป็นสีดำมุก
<laughs>
แล้วก็มาสีทองอีก
ทองดำมุกทอง
ดำมุกทอง
แล้วก็มา
แล้วก็มาแดง
แดงแก้วนะครับ โอ้โห
แก้ว
ก็ถือว่าสวยแล้วน้องแซกทำเองเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับทำเอง
โอ้โห เดี๋ยวขอเปิดไฟใส่เลยนะ ดูครับ เป็นแดงแก้วนะครับ ไม่ใช่แดงธรรมดานะครับ ทีนี้ผมเคยทำให้ล้อแม็กน้องบิวอยู่นะครับ เป็นแดงแก้วเหมือนกัน ตัวนั้นน่าจะซามูไรเนาะ แล้วก็ลงแลกเกอร์ 2K
ใช่
ตัวนี้แลกเกอร์ 2K เหมือนกันใช่ไหมแซก
แลกเกอร์2K
โหสุดยอด สวยสวยพี่ก็เคยทำเหนื่อยชิบหายขัด ขนาดว่าล้อเอ็มเด็กนะ อันนี้ล้อ R3 นะครับเนี่ย ขัดนานไหม
ครึ่งชั่วโมงพี่
โอ้โห นานอยู่นะ
นานนานพี่
แล้วกว่าจะมาลงสีพื้น
ลงสีพื้น
สีจริง แล้วก็แลกเกอร์ 2K
แลกเกอร์ 2K
เพื่อให้มันเงาแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยมากเลยนะครับ เข้ากับรถจริงๆนะครับ ลายก็เป็น Venom เนาะ นี่มีโยชิมุระด้วยนะครับ AGV
ทีวี
Motion Pro นะครับ ตรงนี้ อันนี้จะเป็น Dolby Stereo นะครับ Dolby Stereo แล้วก็ตรงถังน้ำมันก็มีเนาะแซก
ใช่
ถังน้ำมัน อันนี้ก็เหมือนเป็น กันลายเลยนะใช่เป็นกันลายได้เลยนะครับ
กันลาย
แล้วก็แถมเป็นลายด้วยนะครับ อันนี้
สวย
ก็เป็นลายข้างหลังนะครับ Venom อันนี้ก็ยามาฮ่านะครับ
อย่ามา
อันนี้แซกสั่งทำเองเลยใช่ไหม หรือว่าเขามีแบบเป็นสำเร็จรูป
ไม่ มี สำเร็จรูปมาแล้วครับ
อ๋อเป็นสำเร็จรูปเนาะ ยอด ต่อมาน้องเปลี่ยนชุดบนด้วยนะครับ นี่ ให้แซกมาพาดูหน่อยนะ อันนี้เป็น Brembo เนาะ
เทอมโบ19เบอร์ 19
RCS 19 จะเป็นงานเหมือนใช่ไหมเป็นงานเหมือนเนาะ
งานเหมือนนะ
เป็นตัวคล้ายๆคอซ่านะครับ ตัวนี้ นี่ครับ คล้ายๆตัวคอซ่าตัวใหม่เลย ถ้าเป็นเบอร์
ใช่
19 ตัวเก่าจะเป็นคล้ายๆอะดีลินเบอร์ 19 นะครับ
ใช่ใช่
อันนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับ ปกใส่ Brembo แล้วก็เป็นสายใสซิ่งด้วยนะครับ โอ้โห ดูครับ
กระปุกชาสีชา
เป็นกระปุกชาเนาะ Brembo ชานะ เป็นฝาเดิม แล้วก็โอ้โห อันนี้ก็สวยนะเนี่ย มีที่ยึดด้วยนะครับ เป็นที่ยึดกระปุก ทำเองหรือเปล่าเนี่ย
ดัดเองพี่
พี่ว่าแล้วงานมืออีกแล้วครับ ดูน้องทำเองนะครับเนี้ย
งานฝีมือ
สวยสวย ต่อมาก็เป็นแผงคอผมดูแปลกๆแล้วแผงคออีกอันนึง แผงคอน่าจะเป็นของเดิมแหละ แต่ว่าน้องเอาไปทำเป็น
ยิงทราย
ยิงทรายใช่ไหม
ยิงทราย ใช่ยิงทราย
ยิงทรายคือลอกสีเดิมออก
ใช่ลอกสีเดิมแล้วยิง
ประมาณนั้นครับ ก็คือลอกสีเดิมออกเลย
ใช่
โอเค ประมาณนี้ครับ ลอกสีเดิม ที่จริงจะเป็นสี
ดำ
ดำ
ดำด้าน
เป็นดำด้านด้วย
ใช่
ถ้าพอมายิงทรายมันจะออกคล้ายๆกับ สีพวก
อลูแข็ง
แข้งเครื่องไหมคล้ายๆแข้งเครื่องเนาะ
ใช่ใช่คล้ายๆแข็งเครื่อง
สีมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แบบ ดิบๆหน่อยนะครับ สีเหมือนอลูมิเนียมดิบประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น
ใช่ อลูมิเนียม
แล้วก็ฝั่งคลัตช์นะครับ เป็น ตัวนี้น่าจะคล้ายๆ TWM นะครับ เป็นทรง TWM
ใช่
แต่ผมว่าของงานเหมือนก็ใช้ได้แล้วนะครับ เรื่องคลัตช์มืออะไรเงี้ย
ใช้ได้
ไม่จำเป็นต้องแท้เนาะแต่ว่าถ้าเน้นใช้งานก็เป็น
ปั๊ม
ปั๊มดีกว่าแท้ใช่
ปั๊มดีกว่า
แต่ว่าถ้างบน้อยอยู่ก็เอาเป็น ปั๊มงานเหมือน แต่ว่าเป็นซีลแท้ไปก่อนเนาะ
ใช่ ซีลแท้ไปก่อน
ซีลแท้ไปก่อนนะครับ อันนี้น้องแซกก็เป็นช่างด้วยนะ
ครับ
ก็ทำรถเองด้วยแล้วก็ทำให้ น้องๆในทีมแถวเซกาด้วยนะครับ
ใน
สุดยอดเลย
ทีมสตอ
แล้วก็น้องก็เล่นอะไรนะพารามอเตอร์โอ้โห
พารามอเตอร์
ผมนี่ดูแล้วผมเสียวขาเลยดูรูปน้อง นี่มีอันนี้ด้วยนะครับ สายเดินทางต้องมีนะ ก็เป็นที่ยึดมือถือนะครับ อันนี้ขาก็สร้างเอาเองนะครับ
น็อตเยอะ
นี่น็อตเยอะ <laughs> เอามาเสือมาเนาะแซก
<laughs> น็อตเยอะ เสริมเอา
เสือมาดีกว่านี่ เป็นที่ยึดมือถือนะครับ แบบ ธรรมดาเนาะบ้านๆเนาะ
ธรรมดา
แต่ก็ใช้ได้จริงนะครับ แบบนี้ บางเรือนไม้ไหม
ไม่แพงด้วย
ไม่แพงด้วยเนาะ
ใช่
มันไม่บังเรือนไม้ใช่ไหมแซก เดี๋ยวให้น้องแซกใส่ดูนะ
บาง เวลา
แต่บังก็ดีนะ เวลาเราขับเร็วๆมันไม่ค่อยเห็นเรือนไม้เนาะ
ใช่ เวลาเราถ่ายวิดีโอ
อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วทำไมติดตรงกลางเข้าใจแล้ว
<laughs> ก็จะเห็น
อ๋อเข้าใจ
ข้างหน้าด้วย
ก็คือพอดีเลยมันเป็นถ่ายแนวตั้งพอดี
ใช่
ถ่ายลงได้ทั้ง IG แล้วก็ TikTok
TikTok
โอ้โหแนวตั้งนี่ครับแบบนี้เลย ว่าอยู่ไหมน้องเอาไว้ตรงกลางจังเลยเนาะ ก็คือมันจะเห็นแบบนี้พอดีเลยนะครับ เดี๋ยวนะขอปิดแสงก่อน
เวลา
นี่มันจะเป็นประมาณนี้เนาะแซงเนาะ
ใช่
โอ้โหเนี่ยเห็นไหม
เวลาเราเปิดหน้าจอก็ได้เปิดหน้าจอดู
เปิดหน้าจอก็เห็นเหมือนกันรถช่างเนี่ยจะชอบ DIY อะไรเองนะครับดู
DIY เอง
นี่อันนี้ก็ด้วยนะเนี่ย โอเค อันนี้ชุดบอลก็หมดแล้วนะครับ ไม่ อันนี้ ลืมได้ไงเนี่ย ชิว
ชิว
เป็นชิวโหนกเนาะ
2 ปีแล้วพี่
เฮ้ย ใช่ตอนมาหาพี่ไหม
ใช่ตัวนี้เลย
ตัวเดิมเหรอเนี่ย
ยังอยู่เหมือนเดิม
โอ้โห ชิวโหนก <laughs> เฮ้ยแต่มันยังสวยอยู่นะแซก
ทรงเดิมเลย ใช่
ดูสปอร์ตมากเลยว่ะ เหมือน R6 จริงๆว่ะ ดูไปดูมาเนาะ
มัน
ยิ่งบางคัน
ปิดตานิดนึง
เหมือนเขาไปปิดตาลงอ่ะ พี่เห็นสาวใน TikTok อ่ะ ขับ R3 สีม่วง
อ๋อเจอพี่
เออเคยเห็นไหม
เคยเห็น
เออ พี่เห็นคุ้นๆอยู่ เขาจะใส่เป็นครอบหน้าให้มันเหมือน R6
ใช่
แล้วก็ทำท้าย ที่มันจะมีปีกข้างๆด้วย
ใช่ อ๋อ
เหมือนพวก R6 เนาะ
ใช่ใช่
เฮ้ย คันนั้นก็สวยนะใช้ได้ใช้ได้
สวย
ก็เป็นโฉมเดียวกันกับของน้องนะครับ แต่เป็นสีม่วงเนาะ แต่งสวยมากนะครับ แต่จริงๆของน้องเดิมๆเนี่ยก็คล้ายๆ R6 แล้วนะครับ คล้ายแล้ว เหลือแค่ไปเปลี่ยนท้าย อาจจะเปลี่ยนท้ายกันนะครับ
อาจจะเปลี่ยน
เปลี่ยนท้ายมันมีปีกเหมือนพวก R15 ตัวใหม่อะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่
มันจะมีปีกนะครับ นี่ถังน้ำมัน ก็ยังคงเดิมเป็นครอบเดิม แต่ว่าทรงจะสปอร์ตเลยเหมือน R1
ส่งอาวัน
คล้ายๆ R1 ประมาณนี้ครับ เป็นครอบถังพลาสติกนะครับอันนี้ ที่จริงบางคนเขา ทำเป็นคาร์บอนก็มีเนาะแซก
ใช่
พี่เคยเห็นทำคาร์บอนอยู่
มีคาร์บอนมาแล้วครับ
โอ้เป็นคาร์บอนครอบเลยใช่ไหมอ๋อ
ครอบ ครอบตัวนี้มาเลย
กันไม่ให้แบบเข็มขัดโดน
ขาดโดน
โอเค แล้วก็
อันนี้ งบ
เฮ้ย แพงไหมไอตัวครอบถังไม่แพงหรอกเนาะ
มัน พันนิดๆแต่ว่าตอนนี้ราคาตอนนี้ก็ตกเยอะอยู่พี่
พันนิดๆเนาะ เพราะว่าคนก็ทำมาหลายเอ้ยมันหลายแบรนด์
หลายแบรนด์
หลายแบรนด์เลยราคาจะถูกลงหน่อยนะครับโอเคครับวันนี้น้องก็ DIY นะครับคือตัดเป็นสติกเกอร์ Kevlar นะครับมาแปะใส่นะครับ เราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องไปซื้อแต่งแบบของแต่งก็ได้
ใช่
เราซื้อมาแปะเองก็คือ
งบน้อย
งบน้อยแต่ว่าสวยนะ
ใช่
ตัดแปะเองเอาดีกว่าเนาะอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่บางคนงบเยอะหน่อยก็ประมาณมัน 400-500 หรือเปล่าเนาะประมาณนี้เนาะ
400-500พี่ประมาณนี้
ประมาณ 400-500 เนาะที่เอามาแปะกัน
ครับ
เป็นกันรอยฝาถังแบบสติกเกอร์
ใช่
แต่นี่คือน้อง ซื้อมาแบบเป็นแผ่นนะครับไม่แพงมากแล้วมาตัดแปะเอา
ใช่
ก็ใช้ได้เหมือนกันครับสวยนะ ประมาณนี้แล้วก็มีน็อตทองนะครับยึด ตัวฝาถังไว้นะครับ3ตัวนะครับ โอ้โหให้ดูมุมนี้เอ้ยมุมนี้มันสวยจริงๆแซก สปอร์ตจริง นี่ครับประมาณนี้ ต่อไปก็ เอ้ย ดูละจะดูอะไร ชุดเกียร์โยง เป็นของ Spyker นะครับเป็น Spyker ตัวนี้เป็นสีเงินหรือว่าสีบอลนะเนี่ย
สีเทาครับ
สีเทาใช่ไหม
สีเทาเขาเรียก
เทา เรียกไทเทเนียมได้ไหม
เทา ได้พี่ไทเทสีไทเท
ไทเทเนาะสีไทเท ประมาณสีจะออกคล้ายๆไทเทนะครับตัวนี้เป็นของ Spyker นะครับ ใส่ R3 ตรงรุ่นเลยนะโอเค
ตรงรุ่นพี่
เฮ้ยเกียร์ reverse ไหมเนี่ยแซกหรือว่าเกียร์เดิม
ไม่เดิมพี่
อ๋อก็คือไม่ได้กลับทางเนาะ
ใช่ไม่ได้กลับถ้าประกลับมันจะอยู่ข้างบน
ถ้ากลับจะอยู่ข้างบนเลยแต่นี้ก็คือเดิมๆนะครับ
เดิม
Spyker ไม่แพงใช่ไหมแซกตัวนี้แพงไหม
ไม่แพงครับ ไม่เกิน1,500ประมาณนี้
เป็นชุดเกียร์โยงของ Spyker นะครับประมาณไม่เกิน 2,000 แล้วกันเนาะ
ไม่เกิน2,000
ไม่เกิน 2,000 นะครับถือว่าไม่แพงนะสำหรับรถ คลาส300เลยนะเนี่ย
300
300 400โอเคต่อมาเนี่ยชิ้นเล็กๆผมก็ดูนะจะเป็นที่ใส่พรบนะครับสีทอง ส่วนมากเขาติดกันตรงพักเท้าหลังเนาะแซก
ใช่นิยมพักเท้าหลัง
ของพี่จะเป็นใต้ซุ้มล้อ ใต้ซุ้มล้อมันจะซ่อนเข้าไปอีก
ใช่
แต่อันนี้ก็เห็นชัดดีนะครับ แล้วก็นี่ครับจะเป็นในส่วนของโซ่ <laughs> ซิ่งเลยแซก
ซิ่ง
ตัดมาก รถแดงดำ แต่ว่าโซ่เขียวนะครับ ก็แต่จริงบิ๊กไบค์ส่วนมากก็ใส่โซ่แบบสีเด่นๆเลยนะเพื่อให้มันตัดกับตัวรถเนาะ
ใช่ ใช่
บางคนก็ใส่เป็นสีส้มก็มีพี่เคยเห็นสีชมพูก็มีนะ
<laughs> ตัด
รถแบบสีน้ำเงินขาวเนี่ย
แหวก
โซ่สีชมพู
แหวกแนวพี่
<laughs> ใช่มันแหวกแนวดีมันจะมาเด่นที่โซ่ครับตอนเวลามันหมุนเนาะมันจะเป็นเส้น
ใช่
สวยเลยนะ โอเคประมาณนี้ครับเฮ้ยทีเด็ดของแซก ท่อ ไป
พอ
อันสุดท้ายแล้ว นี่ <laughs>
เอส
ท่อครับท่านผู้ชม เป็นท่อฟูด้วยเนาะ
เกือบฟูพี่
ฟูไหมแซก อ๋อไปตัดแคทออก
ตัดมอ
แซกไปตัดแคทออกนะครับอันนี้
ใช่ ทำเป็นท่อเดิมได้พี่
ทำเป็นท่อเดิมก็ได้
ใช่ใส่ท่อเดิมได้
ก็คือตอนนี้น้องตัดแคทแล้วเก็บไว้ก่อน
ใช่เป็น slip-on ได้พี่
เป็น slip-on ก็ได้
ใช่
หรือว่าเป็นท่อเดิมก็ได้
ท่อเดิมก็ได้
ต้องเอามาตัดเชื่อมใหม่
ใช่
ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็จะประมาณใกล้เคียง full แล้วกันเนาะ
ใกล้เคียงฟู
ใกล้เคียง full นะครับ โอ้โห ท่อเป็นท่อ SC นะผมว่ามันเข้ากับรถทรง R3 R6 R1 อะไรอย่างนี้มากเลยนะ
ใช่
ทรง SC เข้าจริงๆเพราะว่ารถตระกูล YZF เนี่ยเขาจะทำท้ายมาเล็ก
ใช่
พอใส่ท่อแบบกระป๋องเงี้ยมันดูเข้า
ดูเข้า
พอท่อใหญ่ๆมันดูแบบมันจะไม่ค่อยสมส่วนเท่าไหร่เนาะ
ใช่
พอเป็นท่อแบบกระป๋องอะไรเงี้ยเข้ามากโดยเฉพาะ R1 นี่เห็นประจำเลยท่อ SC กระป๋อง
SD
ไอ้ท่อเนี้ยน้องแซกซื้อมาเท่าไหร่ครับแพงไหมตัวนี้
ซื้อมา800อะพี่
โอ้800ผมบอกเลยนะท่านผู้ชมท่อ SC เนี่ยตัวงานเหมือนนะ เป็นท่อที่แบบ ถือว่าน่าจะคุ้มที่สุดละทรงมันได้แล้วก็แบบเหมือนของแท้มากนะครับ
ใช่ ทรงเหมือน
ทรงเหมือนมากนะครับเป็น SC Project เนี่ยยิงเลเซอร์ด้วยนะครับเนี่ย นี่อันนี้ก็พ่วงมาด้วยคอ slip-on แต่ว่าน้องไปทำให้มันออกใกล้ๆ full แล้วนะครับก็คือเอา
ใช่
cat ลดเสียงออกแล้ว มาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงดีกว่า อันนี้น่าจะเบิ้ลได้ครับเป็นอยู่ในป่าแล้วด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวให้น้องสตาร์ทให้ฟัง เป็นไงครับ Switch Off Run <laughs> โอ้โห อ่ะขออีกรอบ <laughs> หัวพี่ตั้งเลย โอ้ลั่นจริง
ลั่น
เป็นท่องานเหมือนที่เหมือนแท้มาก แล้วลั่นเหมือนของแท้ด้วย
ใช่
หัวตั้งเลย
ปุ๊บ
อุ้ยรถร้องเลยเมื่อกี้ <laughs> โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ เป็น R3 Venom นะครับตัว V2 เนาะ R3 V2
สอง
ลาย Venom ท่อ SC นะครับของน้องแซกนะครับต้องบอกเลยอะไรบางส่วนคือน้องก็ทำเองด้วยนะเพราะว่าน้องก็เป็นช่างด้วยนะครับ
ใช่
สุดยอดเลยแซก ตั้งแต่มารีวิววันแรกเลยที่เอารถมาโอ้โหยอดวิวเป็นแสนเลยผมตกใจมากนะคือว่าเป็นแนวทางของคนออก
ไม่คิดไม่ฝันด้วยพี่
ใช่ใช่เป็นแนวทางให้คนที่อยากได้ R3
ใช่
เลยนะแบบตัวนี้นะโฉมนี้
โฉมนี้
ก็เยอะอยู่นะครับแต่ว่าตัวเก่าก็ราคาก็ลงเยอะแล้วเผื่อใครอยากได้นะครับ
ลงเยอะ
ก็ตกประมาณ 6-7 หมื่นได้ก็มีเนาะ
70,000ครับประมาณนี้
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น R3 โฉมแรกโฉมแรกก็จะมาโฉมนี้นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ขอบคุณน้องแซกด้วยนะครับ
โฉมแรก ครับ
น้องแซกฝากอะไรไหมอยากให้ไปติดตามไหม
โอ้ติดตามเหรอพี่
ไม่ได้ทำอะไรไหม IG อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเห็นเล่นพารามอเตอร์ด้วย
ก็เล่นพารามอเตอร์พี่
โอเค
ก็ติดตามได้ครับ
เป็น Facebook ของน้องแซกเองเนาะ
ครับผม
แซกอะไรนะ ชื่อ Facebook
แซคธนวัฒน์ครับ
แซกธนวัฒน์ภาษาอังกฤษนะครับ
ใช่
โอเคครับ ขอบคุณมากครับน้องแซก โอ้มาถ่ายรอบที่สอง เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะครับคันนี้ โอเคครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณมากนะครับ